mẹ kiếm mà măng hả mẹ kiếm măng nhiều, rồi. Mình ngang. Mình ngang nhiều rồi không ai rồi mà mẹ Để... à mẹ hả thôi nha. đi thôi nha thôi, thôi mẹ ออมาแล้วเอวิตุจงจงไม่เอาประตวให้เดี๋ยวพ่อเปิดอีกฮะแดีวพ่อเปิดมาเแม่เหมเองเจ็บเจ็บน่ครับขาแม่จ็บแม่เปิดเองแม่เปิดเอง น้อยเหอะไม่กินไก่เลยไม่กินไก่หน่อยลูกบอกกินอะไรกินไก่ไก่อะไรแล้วแองก็หองกลัวไปไหนไปนะอยู่ตรงกู